อาจารย์ปิ๊กหนูมาพอดีเลยพี่
ถึงถึงผมถึงผมจะ stream อยู่ผมผมผมก็ไม่สนนะครับว่าถ้ามารยาทเสียอย่างนี้นี่ผมด่าออก
ไหนไหนใครไม่เกี่ยว
stream เลยนะฮะ ใครจะว่ากล้องผมหยาบคายนี่ผมไม่สนหน้าอินหน้าผมดังนั้น
มันลงมันลง เงินบนป่ะพี่
ลงซ้ายมือ ไม่ไม่ลงข้างล่างฝั่งนู้นเลย ลงฝั่งนู้นนะ
พี่บ้านนี้
Watch out!
อยู่ในบ้านเจ๊
น็อกน็อกน็อก
รถมา
เฮ้ยเฮ้ย ฝั่งนู้นค่ะ มาแล้วมาแล้ว โอ้ยสองตัวสองตัวสองตัวพี่พี่ค่ะ เฮ้ยซ้ายโอ้โหพี่เต็มเลย
Watch out!
ช่วยด้วย
หลัง
ตัวตัวตัว พี่เหมียวเอายูซี่ป่ะ
แป๊บนึงเจ๊
Marked a location.
หลังหลังก็เข้าปืนก็ไม่มี
มาแล้วมาแล้วเข้ามาในบ้านเข้ามาในบ้านคานเข้ามาในบ้าน เอ๊ะผมได้ปืนละกำลังขึ้นไปช่วย
บ้านระเบียงเหรอ
ระเบียงเลย
เห็นแล้ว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  พี่อย่าเพิ่งนะมันอยู่ระเบียง
ผมมีแต่หน้าไม้
ใจเย็นเพื่อน
แป๊บนึงแป๊บนึงหนูขอปาระเบิดหนูขอปาระเบิดขึ้นระเบียง
สองตัว โลมากเลยกูเนี่ย
ใช่ใช่ เออ
ลงหนึ่งเพื่อน
น็อกชาร์จได้เลยชาร์จได้เลย
น็อก
เลือดผม
แต่ผมไม่มีปืน
โอเคเพื่อนงั้นรองั้นรอใจเย็น รอโลเจ๊เจ๊ขึ้นไหม
มาพี่มา
เดี๋ยวชนเดี๋ยวชนให้เดี๋ยวชนให้เดี๋ยวชนให้ก่อน
โอ้ยเฮียนี่อีกแล้ว
หลบไปหลบไปหลบไป
สวยครับ
เจ็บแล้วเพื่อนอย่างโลเลยอย่างโลเลย ขึ้นไปยิงได้เลยเพื่อนเจ็บมากเจ็บมาก
ขึ้นสองคนดิ คนหนึ่งทำอะไรอ่ะโดดลงแล้วโดดลงแล้วข้างล่างข้างล่าง โดนอีกแล้ว
Watch out!
ในห้องในห้องในห้อง เพื่อนดึงหน่อย เฮ้ยเบอร์สี่ทำอะไรวะ
ผมมีแต่หน้าไม้ผมจะทำอะไรได้อะ
<laughs> โอ
ผมอยากช่วยอ้ยู่ผมไม่มีปืน
โอริกโต
เจ๊เจ๊ไม่รออ่ะ
พี่เหมียว ไปกี่วันดี
เจ๊ไม่รออ่ะเจ๊บอกนี่บอกจะขึ้นไปชนก่อนเจ๊ขึ้นไปโดนยิงฟรีอ่ะ
จริงๆนะพี่ จริงๆอะเมื่อกี้หนูไม่รู้ไงก็
ชนด้วยดิชน
พี่มาแล้วอะ
ชนด้วยดิชน
ตอนอะไรอะ
เธอไม่ดูแมปอะฮัลโหล
เป็นไร แบกด้วยครับแบก้
ขึ้นแล วก็เห็นพี่ตามมาติดๆอ่ะเห็นเปล่า
ก็ตามไปจะติดไงก็ยิงน็อกได้หนึ่งไง
พูดมาก
อืม
เลยว่ะ
มึงอะพูดมาก
เย็ดแม่อีดอก
เป็นควยอะไร
เออเป็นควยอะไรฮะมึงดูเท่ดูคูลมากเลยเหรอ
ควยอะไร
ขอโทษครับ
อยู่ดีๆก็มาด่าคนอื่น มึงคิดว่า
โทษครับ
เป็นควยอะไรวะมึงด่าผู้หญิงอ่ะมึงเป็นควยอะไรวะมึงด่าผู้หญิงอ่ะเป็นควยอะไรอ่ะ
กูไม่มีปากตอบโต้มึงเหรอ เออ เออเข้า <laughs> ใจเย็นค่ะใจเย็นใจเย็นคนไทยด้วยกัน
ขอโทษครับติดตามด้วยนะครับ
หนึ่งตี้สองสามตี้พี่
อ่า
เราเล่นเราเล่นทางยาวนะเล่นทางยาวนะ
เรียก
ทางยาวมีสองตัวนะสามสามสาม
เล่นได้ฟ้าเลียงฟ้าเลียงเล่นได้อยู่
มีสามตัว
ไฟฟ้าเลียงมีเจ
เฮ้ย
Watch out!
นี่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 
Watch out!
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งพี่ชนอยู่ฝั่งนี้
เอาอย่างนี้เนาะ
หมัวเม็ดตรงนี้ ตายเพื่อนตายมึงยิงมานั้น
ห้องน้ำว่ะ
มันวิ่งอ่ะมันวิ่งอ่ะมันวิ่งอ่ะ
แป๊บนึงพี่ หนูโดนห้องน้ำว่ะ
แป๊บนึงกระสุนหมดละ
อยู่ไหนอยู่ไหน
หมดกระสุนหมด
โอ้ยเจ็บ
ใจเย็นเจ๊
ตรงนี้มีตัวนึง
Marked a location.
ไปเพื่อนเพื่อนเพื่อนหลบไปก่อนผมดึงได้ผมดึงได้
เดี๋ยววะ
ไม่ได้เพื่อนมันตาม
เอ้า โทษทีโทษที
ครับครับ
พี่มุมบ้านแดง หลังมาด้วยนะ พี่หลัง
ไม่มีกระสุนวะ เหลือแม็กเดียวนะ
โดดลงมาแล้วโดดลงมาแล้ว
น่าจะดึงเพื่อนวะมีเพื่อนเจ็บอยู่
เชี่ยหลังคาเต็มเลยพี่
เจ๊เจ๊เจ๊บ้านเออสวย เดี๋ยวดึงตรงนี้ได้เหรอ ได้เหรอวะ
ไม่รู้ดึงดึงแม่งเลย
<laughs> ได้เหรอวะ เหลือทางทางทางแถวบ้านเศรษฐีปะ ตีหนึ่ง
ใช่ใช่ใช่
ไอ้ตียาวตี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 ฟ้าเลี้ยงนี่หมดยัง
หลังคา ตกลงแล้วพี่ ทำไงน่ะ
ระวังเจเจมีสองตัว ดาวหนึ่งเหรอ
ตายแล้วหนูหนูซ้ำ
มาดิ ตัวเดียวเสียงเท้าเดียว เดี๋ยวนี้ขึ้นก่อนนะเดี๋ยวนี้ขึ้นก่อน
กินน้ำอยู่เมื่อกี้ หนูขึ้นก่อนก็ได้พี่ มีอีกตัวนะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโดนยิงจากตรงไหนวะ เก็บเสียงอะ
ด้านหน้าแหละ ลงลงลงเจ๊มา มันมีอีกตัวเนื้ออยู่บ้านบ้านบ้านตรงยาตรงหน้าอีกตัวอะ ไอ้นี่ล่วงอยู่ชั้นสอง
ไอ ตัวนั้นมันอยู่ตรงบ้านเศรษฐี
ไปไหนวะ ใช่ใช่ เจ๊ลองฝั่งนู้น บ้านเศรษฐี
มาละ ข้างหน้าเลยพี่ ไม่บอด
คนละตีอันนี้บอดต่อ
อันนี้บอด คนคนอยู่นี่
เนี่ยเนี่ยไอเนี่ยคน เรียกสลิมแทนได้ไหม
มันนอนอยู่พี่ นอนอยู่ระเบียง
เจ๊อย่าล้มนะ
เจ็บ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 
พี่อยู่ไกลนะเจ๊
ตายพี่
สวยตัวเดียวเหรอ
แต่ใช่มันมันยิงกันเอง
โอเค
อาจารย์ปิ๊กหนูมาพอดีเลยพี่
ถึงถึงผมถึงผมจะ stream อยู่ผมผมผมก็ไม่สนนะครับว่าถ้ามารยาทเสียอย่างนี้นี่ผมด่าออก
ไหนไหนใครไม่เกี่ยว
stream เลยนะฮะ ใครจะว่ากล้องผมหยาบคายนี่ผมไม่สนหน้าอินหน้าผมดังนั้น คือควรไปมีมารยาทในการเล่นเกมบ้างฮะ
อยู่ดีมาว่าคนอื่นเขาพูดมาก มึงมีสิทธิ์อะไร
คุณสุ่มทีมมาคุณไม่ชอบใจคุณไม่อะไรคุณก็ปิดไมค์ไปสิฮะปิดไมค์ปิดเสียงเออี
ก็เก็บไว้ในใจด
คืออันนี้ยิ่งรู้ว่าเป็นเสียงผู้หญิงพูดแล้วคุณยังด่าขึ้นมานี่คือโอ้โห ผมนี่ขึ้นเลยฮะ
พูดว่าเราสองคนน่ะแหละพี่ เพราะเราคุยกันสองคน เกินไปเขาคุยกันนิดหน่อย ทีมเดียวกันมาว่าเขา
ไม่
ปิดลำโพงเล่นสิ
คือถ้าคุณสุ่มทีมมาคือไม่พอใจก็ไม่พอใจก็ปิดไมค์ปิดเสียงไปสิ
ไม่ ขนาดเรามันบอกว่าเราพูดมากแล้วถ้ามันเจอคุณปิ๊กไปอ่ะ เออมันไม่ประสาทแดกเหรอ ช่างมันพี่
ยิ่งอารมณ์เสียจากเกมที่แล้วอยู่นะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่รถมาพี่
ตรงไหนตรงไหนหน้าเมืองเหรอ
ลงหนูเลย
ว้าย สวย
หมดปะ
หมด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 
ว้าวนี่ไงยาพี่
เออ แต่ยังไงเขาเขาตายไปแล้วฮะก็ก็ปล่อยเขาไปฮะ
ลงได้ยัง
จริงๆแต่คือคือผมผมไม่ชอบเลยประเภทพวกชอบด่าผู้หญิงเนี่ย สวัสดีครับสวัสดีน้องเอฟครับเฮ้ยเจ๊มีรถว่ะ
เฮ้ยพี่มีรถนี่คนคนคน
เอาไง
พี่หนูยิงไม่โดนพี่จอดก่อน
โอ้ยทางไกลทางไกลเจ๊
พี่หนูล่วง
เจ๊ลงมาข้างล่างลงมาข้างล่าง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ใจเย็นพี่ มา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  แม่งยิงเขาไม่โดนเลย หมดปะ
ยัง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  เนียนดึงก่อนเนียนดึงก่อน เขาเจ็บอยู่สาม
โอเค ยิงไม่โดน
เจ๊ปั๊มยาไป
อ๋อขวาออกพี่ขวา
ไม่หมดนะเจ๊ หายไปหนึ่งอะเจ๊ ไม่รู้ไม่รู้เขาหายไปไหนนั่นนั่นตัวสุดท้ายตัวสุดท้าย
เออ แป๊บนึงนะ
ต้นไม้ปะ
ใช่หน้าแถวต้นไม้อะพี่
อ่าต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้ หมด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  ก็มาดีครับนี่ ขิงไปหน่อยฮะผมใครจะว่าขี้โม้เราก็ไม่สนฮะ
เป็นอะไรอ่ะ
ไม่อยู่ตรงไหนวะ
โกดังนั่นแหละ
เราจอดเล่นยังไง
เออนอนอยู่นอนอยู่พี่
นอนอยู่ตรงไหนวะ
โอ้โห
Marked a location.
เนี่ย
อ๋อเห็นอะไร เออเหยียบแม่งเลย เจ๊ที่บ้าน
ข้าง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 ห้องน้ำ
ต้องเล่นเจ๊ พี่ออมซ้ายเล่นนะ
ได้ครับ ข้างหน้าหนูเลยพี่ ฝั่งห้องน้ำ
ดาวหนึ่ง
ตายไหม
ไม่ได้ ดาวดาวดาวเพื่อนเขาอยู่ไหนไม่รู้
อ๋อนู่นนู่นนู่น
โน่นไง
แป๊บนึงพี่ ในบ้านตัวหนึ่ง เจ็บหนักเลยบ้านอ่ะ
สองตัวนะเขามีสองนะ
อืมอืมเห็นได้แล้ว ออกซ้ายวิ่งออกซ้ายวิ่งออกซ้าย
บ้าน เขามีสองตัวนี่
ใช่ใช่ใช่
นอนกลางทุ่งว่ะเจ๊
ผมไปดูเจ้อะว่าจะออกไปทำงานแต่เห็นพี่เหมียวก็เลยมาดูก่อนทำงาน
เจ๊มา ยิงนะ ต้องยิงนะ
ค่ะ
สวย
ช่วงหนึ่ง
สวย
หมด
เอาของวะ
เอาเอาเอากระสุนหน่อยพี่
โอเคโอเค ตอนนี้บ้านอะไรวะ บ้านสี่เหรอ
อืมมันสี
เล่นได้มั้ยบ้านเนี่ยเอ้ย มีคน มีคน มีคนเจ๊
มีคนหลังคาพี่
เล่นไม่ได้ เล่นไม่ได้ เจ๊เจ๊เอาหัวเข้ามา เอาหัวเข้ามา เอาหัวเข้ามา เอาหัวเข้ามา
โหมันเจ็บมากเลยอ่ะ
จะเล่นปะล่ะ
โหเสียดายวะ
จะเล่นปะล่ะ
ไม่เอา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 
เออเอาไงแล้วแหละก็บอกแค่บอกคำเดียวอ่ะ จะไปเลยเนี่ย
พี่พี่ไอ้นิ้วอ่ะ
ไม่มีกี่ตัววะเจ๊บ้านนั้นอะ
สองหนูเห็นสองหลังคาหนึ่งตัวในบ้านหนึ่งตัว
โอ้โห เจ๊ต้องเล่นน่ะ ต้องเล่นมันน่ะ วงไปบ้านน่ะ
ไปดิ
แต่เราไปเล่นแถวนี้ได้ แถวนี้ยังมีพวกไอ้นั้นอยู่ แล้วชุดกูยังยังอย่างแป๊ดอะ
อืมแล้วหนูว่าขาวโพลน
โอ๊ย นั่นไง ใครยิงวะ
มันยิงละ
อ๋อ ยิงรถเรา
มาแล้วพี่รถมาหลังเขาน่าจะจิ้มบ้าน
ไม่จิ้มอ่ะ
โอ้ต้นไม้
หมดปะ
ไม่หมดพี่ไม่หมดเจ็บหนัก
เจ๊คานมาให้เจ๊คานมา
ข้ามมาแล้วมาแล้วพี่หลังต้นไม้พี่ต้องเล่นพี่ต้องเล่นมันโดนหลังมันโดนหลังพี่
เปอร์ตี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เจ๊เจ๊นอนปั๊มยาไปเอ้าเจ๊ไอ้นี่โดนตีไกลยิงเหลือข้างนอกมาโดนตัวไกลยิงเจ๊ตัวไกลอยู่นอกวงแนวแถวสี่สิบแถวสี่สิบอะเห็นละ ใช่ป่าวะ โอ้ยไม่ใช่ เจ๊สายสุดนั่นเลย เจ๊ไปไหนวะ
หนูนอนอยู่ หนูมองไม่เห็น ไหนวะ
เออ แชมป์อะครับทุกคน เฮ้ย
แชมป์แล้วโอ้ยหนูจะเป็นจะตายหลายทีแล้วนะพี่